คันบ่เกี่ยวมื้อนี้กะมื้ออื่นกะเกี่ยวคือเก่าหั่นล่ะ นี่ตะลุยตุยตายกันเลย
ปลาของเฮาเนาะปลาสามโตวมาสี่คนบ่ครบผู้หนึ่ง หากสิมาแกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อนี่แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง
คันบ่เกี่ยวมื้อนี้กะมื้ออื่นกะเกี่ยวคือเก่าหั่นล่ะ นี่ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮาแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องสาวฝั่งไทยคือเก่าเด้อ มื้อนี้เฮากะมาอยู่ที่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สละสิพาพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวมื้อแรกแหกมานว่าซั่นเอ้ยยังบ่ทันมานเถื่อยังบ่ทันเกี่ยวเถื่อเว้าไปก่อนเพื่อเพื่อพี่น้อง มื้อนี้สละสิพาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวพี่น้องโอ้โหกะมานเติบเนาะมื้อนี้กะแดดออกจางปางเลยพี่น้องแต่เช้าเลย <laughs> จังใดพี่น้องทางบ้าน เอฟ ซี เกี่ยวข้าวกันเบิดหรือยังเนาะบ้านน้องลานนี่กำลังเกี่ยวเด้อพี่น้องกำลังลงไม้ลงมือมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเฮากะไปหูดข้าวหูดน้ำเนาะพี่น้องหูดข้าวให้กะแล้วแล้วเนาะพี่น้องนี่กะสิพาพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวนาต่อพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่ทุ่งนาของน้องลาเองเด้อนี่บรรยากาศทางหลังพี่น้องก็ประมาณนี้แหละจ้า อันเพิ่นว่าความตายหันคาเฮาแต่มือเทื่อเดียวว่าซั่นแต่แดดในที่สิขาเฮาอยู่หมดมื้อนี่แหละพี่น้องมันแดดหลายมื้อนี้ <laughs> ไปพี่น้องสิพาพี่น้องไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมื้อนี้ก็มากันสองคนกับยิงแม่ค่ะเช่นเก่าเช่นเดิม ไปรุยตะลุยตุยตายกันเลย นี่อันนี้คือข้าวไฮเออข้าวนาของหาน้องเด้อค่ะทุกคนสิพาทุกคนมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง โอ้ยมามื้อนั้นคือจังบ่ทันสุกข้าวเบื้องนั้นบัดนี้สุกเบิดแล้ว อันนี้ก็ยิ่งแม่ของดิฉันเองเพิ่นกำลังเกี่ยวนะให้ตัวนั้นน้องหลาคิดว่าสิเกี่ยวให้นี่เพิ่นเกี่ยวให้อาหารก่อน
เกี่ยวม้อยอันนั้นเลย เกี่ยวหาเอเอเป็นตันดา
นี่มาเกี่ยวข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดว่างก็มาซอยน้องหลาเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะพี่น้องเริ่มต้นเกี่ยวข้าวมื้อนี้เนาะพี่น้อง มื้อแรกแหกมานเลยพี่น้องมานแห้งแดดแห้งจางปาง <laughs> มาตะลุยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันเลย แทนแทนแทน เกี่ยวจนสิฮอดเบิดไฮ่หนึ่งแล้วจ้า นี่คือ เฮ้อ ฮ่ายหากะแล้วไฮ่หนึ่งยังบ่ทันแล้วเทื่อนี้ยังหน่อยหนึ่ง ให้อีแม่เพิ่นจัดการว่าซั่น อันนี้คือข้าวที่เฮาเกี่ยวเฮามัดอีแม่บ่ได้มัดแต่พี่น้องเฮาแบบเกี่ยวต่างหั้นนะเพิ่นเกี่ยวแบบต่าง
ข้าวกะกกข้าวกะห่างห่าง พอสิได้ข้าวได้น้ำอยู่บ่พี่น้องเอ้ย กกข้าวห่างโพดเนาะดำนาบ่ได้ที่ดำนาห่างโพด ปีหน้าเอาใหม่ ว่าซั่น
เดินตามปรางโตมะกะละเลีย
ปีหน้าสิดำถี่ๆแล้วก็สิหว่านปุ๋ยใส่
เกิดอา
โอ้เกี่ยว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 
แบบอาเกิดอาเกิดละวันเสาร์เด้
เกี่ยวค่ะเกี่ยว
ที่ดี ที่ดีดะเลยนะวันเกิด
พลเมืองเรามาเพิ่มสองตัวเอ้ยไม่ใช่สองคน
วันที่กับวันเกิดอ้าวไม่ใช่
ให้เด็กๆเพิ่นเกี่ยวก่อนเราเป็นผู้ถ่ายคลิปให้
มาเด้อพี่น้องมาเกี่ยวข้าวใส่กันเด้อ
น้องพาสิต้มเป็ดให้กินดอก
นั่นแล้ว
ต้มเป็ดกำลังเกิดนะมันกำลังเบาะออกมาใหม่ๆ <laughs> แต่ว่ามันบ่มีได้อยู่เฮือนกะเป็ดตัวเบาะใหม่ก็ได้ เพราะว่าเราบ่มีเป็ดพ่อโตเรามีแต่หมา กินอยู่บ่หมา
หมาก็กินได้
ผู้สาวกินหมาเด้อสู
แต่ว่าฉันรักสัตว์นะ
กินไม่ลง
กินไม่ลงหรอก
กินหมาไม่ลงค่ะสงสาร
ฉันรักมากด้วย คลิปไลน์จะหน่อยดัง
อยากให้ดัง เกี่ยวเฮ็ดไว้ในตี้นางอีมันเกี่ยวข้าวสาไอ้ดีผู้นี้นี่เอาเป็นลูกไผ่บ่ได้เด้อ
โดยแบบนี้ ค่อยน่ะเฮ็ดเวียกบ่ได้บ่เป็นเนาะ เพราะว่าค่อยค่อยเป็นลูกคุณหนู
ให้ทำได้ก็หา
นี่คุณหนู
คุณหนูละกัน
สาวลาวขี้คาน
นี่ซะเอ้ย
อันนี้คือสาวลาวขี้คาน
เกี่ยวข้าวบ่เป็นเด้อ บ่ต้องเอาไปเป็นลูกไผ่
กินเหล้าเป็นหวา
เรื่องงานกินเหล้ากินเบียร์โอ้ยพอเก่งแต่ว่าขายก็บ่เป็น บ่เคยกิน
ข้าวในการมาลองตองแตง เกี่ยวข้าวพี่น้อง
เคยกินเหล้าเด้อ เกี่ยวข้าวบ่เป็นแต่ก็เกี่ยว
กองน้ำหรือเปล่า
ยังใครกว่าผู้บ่เกี่ยวอีก
เล็บไหนจะแจ้ง <laughs>
โอเค
พักเพลละจ้า ตอนนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือปลาของเฮาเนาะ ปลาสามโตวมาสี่คนบ่ครบผู้หนึ่ง เฮาสิมาแกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะ นี่ นี่เฮาก็ค้างหม้อแล้วเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือบ่อนดังไฟของเฮาเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง น้องหลาก็สิมาตำจุตำแจ่ว แกงแบบง่ายๆสไตล์น้องหลาเองก็ใส่เกลือใส่แป้งนัวแล้วก็ใส่ผักเทียมพี่น้องแล้วก็ตำๆแล้วก็สิใส่หม้อของเฮาเลย แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็มีผักกะแยงหน่อยนึงเด้เฮาสิแกง ปลาใส่หน่อไม้ส้มเนาะ โอ้โห อะไรตก <laughs> แถวว่าตกแล้วหนึ่ง เรียบร้อยแล้วเลยค่ะ นี่ น้ำกำลังเดือดค่ะเราก็ใส่หน่อไม้ส้มไปเลย น้ำเยอะโพดปะจัก โอ้ฮ้อนเด้ ใส่หน่อไม้ส้มลงไป
เอ๊ะอะไร
นี่เลยค่ะ นี่น้ำของเรามันฟดแล้วเราก็ต้องเอาปลาลงไป สามโตจากปลาอีหยังนี่ ปลานี่ก็มันบินได้เลยพี่น้องที่มันมีอีหยังยังบ่ฮู้
มันมีปีก
ใส่ลงไปถ้าน้ำฟดแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อนี่แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อ
อันนี้
ง มากินข้าวฮัดดอกอีเด้อเอ อันนี้คือเจ้าปลาแดกของเฮาโซฟา
ใส่เจออันนี้
เจ้าอยู่อันนี้
เอาดีๆได้น้องเอ้ย
เฮาเลย น่ะเลยกระตูบเคิกเลย
เออแล้วไอ้ในโรงคติ
ฮาติอีนี่ละฮาติเอ
อ่ะเบิ่งนี่ละอยู่
นึกจ้องเข้าไปลองหมดอยู่นึกยกยกยก
แต่นี่แล้วได้เลยแต่ไอ้นั้นนั่นเตียกเด้อ
ย่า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 
โอ้ย ปีบมัดตะ
เนี่ย
ช่างได้เลยนี่เลย
อ่ะกิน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  นี่แหละแกงปลาของเฮามื้อนี้มาเด้อพี่น้องเด้อกินกันนำกันเด้อ บรรยากาศอยู่ไฮ่นะ
ตัวจังอย่างนี้ละเอียดอะไรนี่นี่
<laughs> นี่อะไรเลย เจียวปลาแดกยั่วๆ
อืม
จะไม่กันตะ
จ้าแซ่บเวอร์เอา
แบบ
กิน
น้ำลายแตกเลย
นี่ดีตกเลย
เงียบพอดี
เอ้ยเหมือนงี้ <laughs> ท่าคือข่าวแต่ละคน <laughs>
แต่โทรศัพท์เป็นโอนนะ บ่เคยหมดยังอะครู
ยันผู
ยานว่ามันเสีย
<laughs> มาเกี่ยวข้าวหอบแรกจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เราพักผ่อนหย่อนอารมณ์ไปแล้ว ประมาณหลายชั่วโมงเติบ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วเราก็ มาทำการเกี่ยวข้าวหอบแรงกันเลย อันนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วเด้สี่โมงยังแล้วแต่ยังแดดอยู่เนาะ เพราะว่าอยู่บ้านเฮานี่มันแดดมากนะ ส่ำนี้ก็ยังแดด มาเกี่ยวข้าวจ้าทุกคน เกี่ยวข้าวหอบแรง มันจะเป็นกกข้าวกกขายของเฮา ประมาณนี้แหละ อ้าย ตะเวนบ่ทันตกดินนี่บ่เซาแดดจักเทื่อเด้นี่ ถ้าตะเวนตกดินแล้วจังเย็น ขนาดเดือนสิบเอ็ดแล้วก็ยังเป็นจังสี ยังร้อนมากเลย ทางนั้นก็จะเป็นน้องสาวกับพวกแม่ เกี่ยวข้าวค่ะ
แม่บากีมันออย
ก็ต่างนะจ้า
ต้องรอดักดีโอเค
มาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อมาซอยสลาเกี่ยวข้าวพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเกี่ยวไม้ของเฮาเนาะอีแม่เราซื้อมาใหม่ๆเลยมา
เอาไว้ไว้ใน่เด้อสละ
นี ข้าวของเราเองค่ะ เกี่ยวข้าวก็ค่อยหยิบค่อยโยนเนาะเพราะว่าเกี่ยวไม้ยามันสิบาดมือว่าสั่น
มือบาดก็ไม่หา
โอ้โหข้าวเฮามันอยากนอนแห้งเลย มันจะเป็นจังซี่พี่น้อง วิธีเกี่ยวข้าวก็คือแบบนี้เด้อ จับเกี่ยวก่อนแล้วก็ค่อยจับคุกข้าว
ถ้าผู้ใดถนัดก็เสียไว้ไว้โลด
<laughs> ลองเบิ่งเอา
เกี่ยวไว้เติบประสั่น กกหนึ่งสองชั่วโมง
<laughs>
เกี่ยวข้าวสาวลาวสาวลาว
เศร้าละมั้ง
สาวลาว แล้วเราก็ต้องมัดแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เราเฮียนแบบมาจากปากเซ <laughs> นี่ค่ะ กดถ่ายหนังอันนั้นมันนำ
เกี่ยวสี่คนเบาๆได้ได้จักให้เลย
อันเบิดไทยนี่ก็เจ็ด
สี่คนต่อเจ็ดหายค่ะ
สิเบิดบ่น้อ
เบิดค่ะ
บ่เบิดดอกมันนี่สิเมื่อเว้นแน่เป้า มีเวียกเฮือนพี่น้อง
นี่นะคะคือก็ซาร่าเกี่ยวคนเดียวนะคะ
ใช่ค่ะนี่ คือคนเกี่ยวคนเดียว
นี่ค่ะ
เที่ยวคนเดียวอะไร
ทั้งหมดค่ะ
ใหญ่มากค่ะ
นี่ตรงนี้ตั้งสองคนไม่เห็นหรือไง
เกี่ยว
ใช่สีก็เสือนมันเก่า
เกี่ยวกล้องมันสีไอ้บอกก็สีไอ้เหลืองค่ะเนาะ
แบบมีสภาพอย่างนี้ฮะ ดึงแตกเก๋
หมดนะ
โอเค โอ้โหทุกคน กับประมาณนี้เลยจ้า นี่บรรยากาศยามแลง นี่ข้าวหน้าของเฮาเบืองว่าท่านเกี่ยว อันนี้คือเฮาเกี่ยวหอบแรงเฮากะได้อยู่ประมาณสามสี่ไห่เนาะ นี่ทุกคน
เอาถ่ายเดี๋ยวนี้
น้องสาวสองคนกะสิทำภารกิจบัดนี้
อันนั้นก็คือไทยฮู
มาเด้อพี่น้องเด้อมาซอยน้องหลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำได้เลยจ้านี่ข้าวของเฮา ข้าวให้ข้าวหน้ากะสิประมาณนี้ละจ้า นี่แหละ เก็บบรรยากาศยามแลงให้พี่น้องเบิง เต็มไปด้วยภูผาป่าไม้ที่สวยสดงดงามว่าซ่าน โอเคจ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหลากับพาพี่น้องมาที่ไฮ่ที่นาของเฮาคือเก่าพี่น้องมาเกี่ยวข้าวมื้อนี้เนาะ
อันนั้นเขาเบียร์
มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวเป็นมื้อแรกเลยพี่น้องจ้าพอดีตอนเช้าหันตอนเปิดคลิปหันมีแต่สองคนน้องหลากับแม่มาเนาะพี่น้องบัดสุดท้ายมามีน้องสาวสองคนเพิ่นมาซอยหั่นเด้ <laughs> เพิ่นมาซอยเกี่ยวอีกพี่น้องมื้อนี้ก็สิขอโตไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวเฮาก็ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยพี่น้องมื้อนี้ก็สิฟ้าวเมื่อตะเวนพี่น้องน้องหลาคาเวียกอยู่บ้านเนาะพี่น้องอ่าโอเคจ้าสำหรับมื้อนี้ขอโตส่ำนี้จ้าภายที่ค่ะรับชมคลิปน้องหลามื้อนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหลาคือเก่าเด้อช่วยกดไลค์กดแชร์กด
บ๊ายบาย
Subscribe ให้น้องหลาเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะมื้อนี้ขอโตส่ำนี้จ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีสบายดีจ้าบ๊ายบาย